Honda HR-V นะครับปี สองพันสิบเก้า ราคาสบายกระเป๋านะครับรถอเนกประสงค์น่าใช้งานนะครับคันนี้ไปดูกันเลย สวัสดีครับผมบาสทีอาคารนะครับวันนี้บาสพามาพบกับ Honda HR-V นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับรถคันนี้บอกได้เลยนะครับว่าน่าใช้งานมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นสภาพสีนะครับเงาฉ่ำนะครับได้ไปเหมือนกับได้รถใหม่เลยนะครับสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแต่อย่างใดเลยนะครับตัวรถยังเป็นโครงสร้างเดิมนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยครับ ภายในบอกได้เลยว่าออปชั่นจัดเต็มแน่นอนครับภายในเป็นสี two-tone นะครับให้มาเป็นสีดำกับสีเบจตัดกันนะครับตรงโทนสีเบจก็จะเป็นการหุ้มหนังนะเป็นหนังพิเศษนะครับรวมถึงจอกลางนะครับให้มาเป็นจอ touch screen นะครับช่องลมแอร์มีเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็ยังรวมถึงพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยระบบ multifunction มีระบบ cruise control ให้เรียบร้อยนะครับตัวหน้าจอเป็นระบบดิจิตอลผสมอนาล็อกนะครับรวมถึงปุ่ม Eco นะครับตรงนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวเบาะเองนะครับก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าฟังก์ชันคันนี้จัดเต็มแน่นอนครับด้านหลังนะครับก็ยังสามารถพับเบาะปรับได้ เก้าสิบ องศาสามารถบรรจุของได้เยอะมากๆเลยนะครับตัวเบาะเองเนี่ยสามารถตั้งขึ้นมาเป็นที่นั่งสำหรับนั่งด้านหลังได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเก็บสัมภาระได้มากมายเลยครับไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี เต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกนะครับหรือจะเป็นไฟหรี่นะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงการเปิดท้ายนะครับเป็นระบบไฟฟ้ามีกล้องมองหลังให้นะครับอุปกรณ์เนี่ยเรียกได้ว่าครบครันเลยครับ การเปิดท้ายค่อนข้างนิ่มนวลนะครับโดยการใช้โช้คนะครับเป็นตัวช่วยค้ำพยุงนะครับรวมถึงนี่เลยครับช่องเก็บสัมภาระนะครับยังกว้างนะครับแล้วก็ยังสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะอีกด้วยครับที่สำคัญนะครับระบบความปลอดภัยนะครับก็มีให้ด้วยนะครับด้วยระบบ Honda Lane Watch นั่นเองครับเวลาที่เราจะเปิดไฟเลี้ยวนะครับเขาก็จะมีเรื่องของการมองเห็นนะเป็นตัวกล้องนะครับแสดงผลไปที่หน้าจอได้เลยครับเอาละครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ราคารถนะครับอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับสำหรับราคาผ่อนนะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองครับวันนี้นะครับบาสทีอาคาขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะสนใจรถคันนี้นะครับสามารถติดต่อผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับบาสทีอาคาขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ